สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC หนุ่มสุรินทร์นะครับ จุงกะแมวบอบน គ្រប់គ្នា បងប្អូន បាទ วันนี้ผมมีรถไถมาอีกแล้วนะครับ จำนวน 4 คันนะครับ พี่ๆ แมวบองโอนที่หารถไถใช้งานนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ให้ครบชุดนะครับ มีอยู่ 4 คัน RT 140 แรงนะครับ คันนี้อุปกรณ์ลงนามีครบชุดนะครับ พี่ๆ ที่สนใจก็มาดูได้นะครับ ที่บ้านยาง ตำบลทมอ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ครับ คันหนึ่งนะครับ เป็น RT 100 พลัส รุ่นใหม่กว่านะครับ ตัวนี้ สาลี่เหล็กอย่างดีนะครับ อุปกรณ์ลงนามีครบชุดเหมือนกัน พี่ๆ ที่หาใช้งาน ก็สามารถติดต่อได้ที่ 0906667863 นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งเป็น RT 90 สาลี่พร้อมอุปกรณ์เช่นกันนะครับ คันนี้อยู่ที่บ้านยางนะครับ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ นี่ใครหาสูบน้ำนะครับ พี่ๆ แมวบองโอนที่หาสูบน้ำนะครับ ET 95 ครับ โรงบิ๊กจิ๋ว คันนี้ยังไม่ได้หาสาลี่มาใส่นะครับ ตั้งสูบน้ำได้ครับ เสียงนิ่มๆ ครับคันนี้ สนใจมาลองมาดูมาชมได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากัน อยู่ที่ตำบลทมอนะครับ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ พร้อมอุปกรณ์ลงนามีครบชุดครับคันนี้ คันนี้ก็มีครบชุดนะครับ ส่วนคันนั้นก็มีเหมือนกันครับ เพียงแต่ยังไม่ได้ประกอบใส่ครับ <coughs> ก็ฝากพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ขอบคุณมากครับ จุงกะบัด สวัสดีครับ